ผมยาวเลยไม่ยาวเลยต้องไปตัดแล้ว
มา วันนี้เรามาดู
ติดอะไร
มาดูเห็ด
อืม
เห็ดตับเต่า
นี่ก็เล็บขบไปงัดเองจนหายไปแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราจะเก็บแล้วนะครับ
ผมจะมา
วันนั้นวันนั้นเรามาถ่ายวันไหนนะแม่พลอย
วันไหนอีกสองวันที่แล้ว
ใช่สองวันที่แล้ว ตอนนี้ใหญ่มากๆนะครับ
จะตัดแล้ว
อันนี้ นี่ทบานนี่ใหญ่กว่าฝ่ามือผมเองเห็นไหมฮะนี่นี่นี่
ปล่อยอีกวันก็ได้จะใหญ่อะตัดแล้ว
อืมอ่ะวันนี้เราจะจะเก็บเก็บแล้วนะครับขึ้นนี้คือเห็ดตับเต่าขึ้นเองตามธรรมชาติ
ใหญ่แล้วเดี๋ยวกว่า
ไม่ได้เอาเชื้ออะไรมาลง ขึ้นเอง
เดี๋ยวจะตัดตีนมันทิ้งนี่เดี๋ยวก็ขึ้นอีก
อย่างนี้ถ้าเราได้อยากได้เชื้อไปลงที่สวนก็น่ามีได้ไหมเอาเชื้อไปลงได้ไหม
ต้องมีต้นใหญ่ถ้าตัดตัดไอ้โคนๆมาที่ติดดินติดลายไป
ฮะ โอ้
โยนไว้
อ่าโอเค
แต่มันจะขึ้นปีหน้าด้วยแหละนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไว้ตามโคนต้นอ่ะ
มะขามป้อมซื้อต้นใหญ่ก็มาปลูกเลยไงไม่เคยเห็นลูกหรอก
เนี่ย
อ๋อเหรอ
เออแต่ป๋องซื้อมาเป็น
อ่ะมาเราจะมาเก็บเกี่ยวกันเลยครับตอนนี้
ฝั่งโน้นไปถ่ายฝั่งโน้นกันอีกสองดอกสามดอกสามดอกเบลอเบอเตอร์
พร้อม มา นี่หนึ่งดอกสองดอกโอ้โห นี่ครับโอ้ยดูสิ
ที่เห็นวันนั้นเล็กๆเห็นไหม
ใช่วันนั้นเล็กๆมีทั้งหมดนี่ห้าวันนี้จะตัดหมดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเชิญเลยครับเชิญเลย
บานไวมาก
แล้วเขาบอกเออต้องยกทั้งทั้งทั้งนี้เลยเอ้ายกง่ายขนาดนี้เลย
เออ เออเนี่ยนี่
อ๋อนี่เขาบอกให้ดูที่โคน
งามมากเออ
อืมงามมากเลย
นี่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 โอเคเลยอย่างนี้
ดูข้างล่างมันดิ
แล้วเราแล้วก็ตัดอย่างเงี้ย
แล้วดินอ๋อ
เออดินอย่างเงี้ย
แล้วมันก็จะเป็นเป็นเชื้อมัน
คือมันจะมีเชื้ออยู่ในนี้มันก็ขึ้นให้เราอีกเนี่ย
อ๋อ
เราไม่ต้องไปตัดทิ้งตัดทิ้งแถวนี้แหละ
อ๋อนี่แหละครับ
อันนี้ขึ้นรอบที่สี่ที่ห้าแล้ว
อื
โอเค
ม
โอ้นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้เอาดินไปเต็ดตัดด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยมันขึ้นตรงนี้ด้วย
เนี่ย
<laughs> โอ้นี่นะครับ
ก็เหมือนมันมีเชื้อให้มันเชื่อมอยู่ตรงนี้อีก
อืมนี่นะครับเรียบร้อย
แล้วก็ได้เก็บกินอีก
แต่ปีนี้บนบนโขดนี้ไม่ขึ้นเลยสักดอกปกติก็ขึ้นหมดแหละ
อ๋อบนขนเนี่ยนะ
อืม
เออ
อืมนี่
อ่าเนี่ย
เอาละ
และ
โอ้
หนึ่งอุ้ย
อร่อยเนี่ย
สวยเนาะ
เออ
โอ้ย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 อ่ะอ่ะ
สวยสวยมากเลย
อีสานอีสานเขาเรียกเห็ดผึ้ง
อ่ะต่อไปต่อไป ต่อไปอีสานเขาเรียกเห็ดผึ้งเหรอ
เออ
อ๋อมันดึงนิดเดียวก็ออกมาแล้วหลุดมาแล้ว
เออเอ้ยนี่มีดอกเล็กข้างล่างอย่างเงี้ยเนี่ย
เออมีดอกเล็กด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอเป็นดินติดดินไปไว้ที่สวนเท่าไหร่
เออ
อืม
เออ
เอาดอกข้างโน้น
ให้มันอยู่นี่แหละแป้งไม่เอาเลย แหละให้มันอยู่นี่แหละ
อืมอืมอันมีเล็กด้วย อันนี้ตัดออกเลย
อืม
อ๋อเอาเชื้อมันจะอยู่ที่รากเนี่ยเนาะ
เออ อันนี้มันมีดินมีทรายติดไงแล้วก็แล้วนั่น อันนี้หมดเลย
โอ้ใหญ่มากๆเลย
ยังใหญ่ได้อีกนะเนี่ยอีกวันหนึ่งก็ใหญ่อีก
อืม อันนี้อะไรกินมัน
น่าจะหอยทาก
หอยทาก
อ๋อ
เราเราต้องกินก่อนหอยทาก
อืม
นี่นะครับ
เบลอเลย
เห็ดตับเต่า
แกงคล้ายๆแกงเปิดทางคนอีสานเขาจะใส่น้ำน้ำใบยะนาง
อือฮึนั่นแหละ เอาดูดิสอง
อืม อุ้ยสองอันก็กินเหลือเฟือแล้วแม่น้องพลอย
ห้าดอกนี่เดี๋ยวเต็มตะกร้าแหละ
อืม
อืม
ตัดหมดเดี๋ยวแม่โบจะเอาไปกี่ดอกก็เอาไปที่เหลือเดี๋ยวจะเอาไปบ้านโน้นให้เขาแกง
อ๋อจ้ะ
เอาให้ไปหมดกินไม่หมดแน่
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดสองคนตายายไม่หมดเอาแค่พอไปทำได้มื้อหนึ่ง
เนี่ยแหละ
ไอ้ดอกเดียวก็เหลือเฟือนั่นเนี่ย
สองดอกแกงใส่หน่อไม้เดี๋ยวไปดูหน่อไม้เหลือแต่หน่อเล็ก
อ่ะทางนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดทางนี้ด้วย
เขาเพิ่งทำหน่อไม้เปรี้ยวเชื้อมันไว้เนาะ
ๆเออ
โอ้ยนี่ครับ
นี่แหละ
อ่ะปึ๊บอ่ะปึ๊บ อ่ะแล้วดึงนิดเดียวเองเขาหลุดแล้ว
อืม
นั่น ปึ๊บอ่า อืม
มันจะอยู่ส่วนใหญ่มันจะขึ้นกับต้นอะไรอ่ะแม่น้องพลอย
มันขึ้นได้หลายต้น
ให้แต่มีเชื้อมันขึ้นตรงไหนก็ขึ้นได้หมดแหละ
ต้นผึ้งก็ขึ้นแถวแถวสมัยเด็กไปเก็บริมแม่น้ำยมมันเขาเรียกต้นไคร้
อ่าอ่าอ่า
เออเป็นกอกอเนี่ยสมัยเด็กอะ
อ่า
ไปหาตามตามโคนต้นไคร้ริมแม่น้ำยมอะ
อ่า
อืมนี่แหละ
ดีจังเลยอ่ะ
เอามา ชึบชึบ เอา
อืมอืมอืมวางดีๆวางดี
ดอกนู้นดอกใหญ่
นี่ดอกใหญ่นู่นนั่นใหญ่สุด นี่
คอยเดินมาดูอยู่เรื่อยแต่ก่อนตะป๋องไม่รู้ตะป๋องบอกเห็ดอะไรไม่ใหญ่ใหญ่ตะป๋องเตะทิ้ง
ๆเอาจริงดิ
<laughs> แต่ทิ้ง
<laughs> เออเอาแล้วไม่เห็นไงมีอยู่ปีนึงตะป๋องเตะทิ้งหมดบอกเห็ดอะไรวะบอกตาย
กูกลัวกลัวเห็นมีพิษไงเขาไม่ดูไม่รู้อะ
เออ ไม่รู้ตะป๋องบอกไม่เคยเห็น คือนึงเยอะตะป๋องบอกเตะทิ้งหมดเลย
นี่คือเห็ดนี่คือเห็ดตับเต่านะครับแล้วก็อีกอย่าง
เออ
เออ
หนึ่งคือเห็ดผึ้งแล้วแต่พื้นที่ไหนเรียก
อีสานเออ
อีสานเรียกเห็ดผึ้ง
ทางเหนือเรียกเห็ดห้า
เห็ดห้า
เออ
อืม
แต่ใหญ่มากเลยอ่ะ อ๋อนี่ปัดปัดนี่ไว้เชื้อมันโอเคเลย
เนี่ย
อืมอืมอืม
อ่ะไปทางนู้นอีกอันหนึ่งไม่งั้น
เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกปีหน้ามันก็ขึ้นอีก
อันนี้ใหญ่มาก นี่ขึ้นเองตามธรรมชาติดึงนิดเดียวปุ๊บ นะ
เออหักเว้ย
โอ้ได้ยินเกาะเลย
อันนี้หักเว้ย
อ๋อหัก
หัก
อ่ะนี่เราเดี๋ยวดึงรากขึ้นมาดีกว่าไหมเออ
อันนี้ใบ
นั่นอันนี้หัก นั่นโอเคให้มีติดนั่นมา
จะเอาเหรอไม่เอา
เอาเอาเอานั่นก็ได้เอาก็ได้จ้ะเดี๋ยวลองดูลองดูนิดเดียว
เนี่ย
เดี๋ยวไปปาดเนาะเออ
ไอ้ตรงนี้แม่ก็ได้หั่นหั่นไฟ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 ทั้งหมดเลยแล้วไปโยนเลยเออ
แล้วให้มันลงเลยเออโอเคโอเคลองดูลองดู
ไว้ใต้ใต้ต้นอะไรค่ะ
รากมันนิดหนึ่งก็ยังดีลองดูลองดู
ป๋องเอา
อ่ะต่อ
เดี๋ยวเพิ่ง
นี่อยู่กับต้น
เรากดภาพนิ่งมา